วันนี้เรามาอยู่กันที่โครงการเด็นวิภาวดีค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะ ตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพในราคาที่ใช่ค่ะคุณผู้ชม ตั้งอยู่ริมถนนวิภาวดีนะคะ และยังใกล้กับทางด่วนโทเวย์อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวตามมินขึ้นไปชมกันบนห้องเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม และวันนี้นะคะ เราพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่โครงการคอนโดมิเนียมเด็นวิภาวดีค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะ ตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพในราคาที่ใช่ค่ะคุณผู้ชม ตั้งอยู่ริมถนนวิภาวดีนะคะ และยังใกล้กับทางด่วนโทเวย์อีกด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะเดินทางสะดวกค่ะ เพราะว่าเขาอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีแดงเพียงแค่ สองร้อย เมตรเท่านั้นเองค่ะ รายล้อมไปด้วยสถานที่สำคัญมากมายเลยค่ะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นสนามบินดอนเมืองค่ะ โรงพยาบาลวิภาวดีนะคะ รวมไปถึงห้างสรรพสินค้า ไอ ที สแควร์ อีกด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ภายในโครงการค่ะ เขายังมาพร้อมกับระบบรักษาความปลอดภัยค่ะ อย่างกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี ค่ะ ระบบคีย์การ์ดเข้าออกอาคาร รวมไปถึงรปภรักษาความปลอดภัยให้กับลูกบ้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ เดี๋ยวตามมินขึ้นไปชมกันบนห้องเลยค่ะ และตอนนี้นะคะคุณผู้ชมมินก็อยู่ภายในห้องเลขที่ สองทับหนึ่งหนึ่งแปด เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะจะอยู่ที่บริเวณชั้น ห้า ของอาคาร A ค่ะ มีเนื้อที่อยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดหนึ่งหก ตารางเมตรนะคะ เป็นแบบ หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ และ หนึ่ง ห้องนั่งเล่นค่ะคุณผู้ชม เมื่อเดินเข้ามานะคะ จะเจอกับโซนห้องนั่งเล่นแบบนี้ค่ะ เป็นห้องโถงโล่งๆนะคะ คุณผู้ชมสามารถจัดสรรวางเฟอร์นิเจอร์ได้เองเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตู้วางทีวีนะคะ หรือว่าจะเป็นโซฟาก็ดีค่ะ แล้วก็เดินถัดไปอีกนิดนึงนะคะ จะเป็นในส่วนของห้องครัวค่ะ ที่เขามี built-in ตู้ครัวไว้ให้นะคะมีซิงค์ล้างจานไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ แล้วก็เดินออกไปทางด้านนอกระเบียงนะคะ คุณผู้ชมจะเจอกับระเบียงเล็กๆค่ะ ที่สามารถทำเป็นลานซักล้างก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเดินออกไปรับลมชมวิวก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในโซนของห้องนอนกันบ้างดีกว่าค่ะ และเมื่อเดินผ่านประตูบานสไลด์บานใหญ่มานะคะ คุณผู้ชมจะเจอกับโซนห้องนอนแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งภายในห้องนอนนะคะ เขาก็มีเฟอร์นิเจอร์ให้อย่างครบครันเลยค่ะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าที่ built-in ไว้ให้นะคะ แล้วก็เป็นเตียงนอนด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ภายในห้องค่ะ เขามีหน้าต่างหลายบานเลยค่ะ สามารถถ่ายเทระบายอากาศได้ดีมากๆค่ะ และยังทำให้คุณผู้ชมรู้สึกโล่งโปร่งสบายอีกด้วยค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ภายในห้องนอนค่ะ ก็ยังมีห้องน้ำนะคะ ที่มีสุขภัณฑ์ครบถ้วนพร้อมใช้งานอีกด้วยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการเด็นวิภาวดี โดยเริ่มต้นจากสนามบินดอนเมือง ขับมุ่งหน้าไปยังถนนวิภาวดีรังสิตประมาณ สาม กิโลเมตร โครงการจะอยู่ด้านซ้ายมือครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับห้องสวยๆที่มินพาไปชมกันในวันนี้ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะฝากติดตามช่องทางอื่นๆของเราด้วยค่ะ ทาง Facebook YouTube และ TikTok นะคะ แล้วเรามีแอปพลิเคชันแล้วนะคะ กับแอปพลิเคชันบ้านบ้านที่รวมทรัพย์กว่า สามพัน รายการ ให้คุณผู้ชมได้เข้าไปเลือกชมกันค่ะ มีทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์โฮม และคอนโดเลยนะคะ ยังไงวันนี้มินต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ
บ้านดี ชีวิตดี บานี่ช่วยได้